ทอมเดวัน
ทอม มา
เจ็ดสอง raise หกพัน
นี่เป็น heads up นะ เกม heads up นะ
ตัวตัวเกมตัวตัว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PokerTube Thailand
โป๊กเกอร์ทุบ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 
ไปพบกับทอมดีวานนะครับ เอาใจแฟนคลับไปเลย
ลุย เดอเดอเดอเนี่ยคำว่าเดอเนี่ยน่าจะมาจากเดานะ แบบกินจนเลอหรือเปล่า
ฉายาเขาเหรอ
เออเงี้ย
เดอ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เกียน <laughs> เอาครับผม
ทอม
ทอมเดวัน
มา
เจ็ดสอง raise หกพัน
นี่เป็น heads up นะ เกม heads up นะ
ตัวตัวเกมตัวตัว
อ่าแซมมี่เอ่อเอหก
แซมมี่ call มาด้วย ace หก
ไม่มีไม่มีสีไม่มีใดๆเลย
เจ็ดสองต้องบอกก่อนนะครับ เป็นไพ่ที่แย่ที่สุดในเกมโป๊กเกอร์นะครับ
แย่ที่สุดในโลก
ใช่ flop เปิดมาเป็น jack ace เก้า
และมีหัวใจหมดเลยโอ้โห
หัวใจสามใบเลย
two pair ของแซมมี่
ยังคงหน้าด้านในการบัฟต่อเนื่อง
ในการยัดไม่ได้บัฟเขาลุ้น
อ่าใช่ใช่ใช่ลุ้นฝัดสอง
flush เขามี flush สอง แต่ไม่รู้แซมมี่มีอะไรนะ
bet ไปหมื่นหนึ่งไม่ได้หน้าด้านนะครับท่านผู้ชมล้อเล่นนะครับ มันคือสไตล์การเล่นของทอมเดวานนะครับเขา aggressive
แซมมี่น่าจะต้อง call แหละเพราะเขา two pair ace หกอ่ะ เขาต้อง call
เจ็ดสองครับ bet ไปหมื่นหนึ่งแซมมี่
ทำไง raise
คู่ ace two pair ต้องมี re-raise แล้ว
raise raise ต้องมี raise ต้องมี raise นี่ไงฮะเป็นไง
นี่ครับ raise มาสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดก็ก็ก็สมเหตุสมผลนะ
ก็
ก็ two pair
ก็นักลุ้นผมก็ตามได้เป็นผมผมก็ลุ้นฝัดสองเพราะว่าเพราะว่ามัน
เอา <laughs> ยังลุ้นอยู่
heads up ไงคุณอะคุณซัง
อ๋อโอเคถ้าเกิดว่ามีหัวใจ
ใช่เขาอาจจะไม่มีหัวใจไง
ก็กินนิ่ม โอเคอ๋อไม่มีหัวใจเพราะเขาไปรักคนอื่นแล้ว
นะฮะ เฮ้ย
ได้ไหม
ได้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 เอาไปห้ากะโหลกอันนี้
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม อันนี้ได้อยู่นะโอเค
โอ้โห
แต่ทอมนี่มีหัวใจนะมีสองหัวใจด้วยนะ
มีสองหัวใจด้วยหลายใจรักใครหลายคน
อย่างนี้อย่างนี้คือเป็นคนเออเป็นคนไม่ค่อยน่าคบเท่าไหร่อ่ะ
ว่าจะเลิกคบ เฮ้ย
สามดอกจิก
turn เปิดมาเป็นสามดอกจิก แซมมี่
ต้องเช็ค
โอ้โห เช็คเร็วครับเขาเรียกเช็คเร็ว
เมื่อกี้ check raise ไปแล้วคราวนี้เช็คเร็วเลย
ใช่
อยู่ไม่ไหวแล้วมันมีมันลุ้นฝันหรือเปล่ามันตามไม่ยั้งเลย
เอาครับผม ซีเรียสแล้วครับตอนนี้เปิด
ตอนนี้ทอมเมื่อกี้ตามไปเอาแล้วล่างนี่คือหน้าที่องค์ประทับแล้วนะ
turn มา องค์เข้าแล้วครับ
หน้านี้คือเอาจริงนะ
ใช่ครับ คือน่าจะค่อนข้างแบบว่า
เตรียมตัว มีคนเจ็บหน้านี้คือต้องมีคนเจ็บปกติก็คือเป็นเขานั่นแหละ
มีคนเจ็บแน่นอนคือ เอาจนได้ คุณสตังเอาจนได้เจ็ดสอง
ต้องยัด คุณแบงค์ต้องยัด
บัฟ บัฟ
fourteen thousand หรือเปล่าโอเค off สักอย่างเท่าไหร่
ไปด้วย โอ้โหสี่หมื่นแปด
อ๋อ forty-eight thousand สี่หมื่นแปด
เนี่ย
to call นั่นเอง
คือสไตล์เขาเป็นอย่างเงี้ยคือ
ยัดหนัก
เขายัดโคตรหนักอ่ะเขาเอาความมั่นใจมาจากไหนก็ไม่รู้ว่าเขายัดหนักมาก
เขาศรัทธาไง
ขนาด ace หกยังแบบแซมมี่ยังได้แค่ call
ถูกจากที่เคย check raise คราวนี้เหวอเลยเอาละ
ใช่ทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่ ace หกนะครับเปิดมา
เอาสามอีกตัว
สามสามครับ เอาละครับผมตอนนี้
เปอร์เซ็นต์ชนะศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับผม
เจ็ดสองพูดได้ง่าย ๆว่า
หมอบไม่คิด ในเมื่อไม่เข้าแล้วอย่าอยู่ต่อครับ
ครับแต่
อย่าด้านต่อต้องหมอบ
ไม่ใช่กับคนคนนี้จริง ๆ ครับคุณสตังค์กับทอมเดวานนะครับผม
อย่าบอกนะว่าเขาจะ raise
สภาพนี้องค์ลงอย่างนี้ไม่น่ารอด
องค์ลงแล้ว องค์ลงแล้ว ผมบอกเลยว่ามีคนเจ็บ
เล่นกับเขาตัวตัวน่ากลัวจริงๆครับผมบอกเลย
น่ากลัวจัด
เพราะว่าถ้าให้ผมเดานะครับ เขาต้อง raise เป็นแสนนะครับ pot แสนหกใช่ไหมครับเขา raise เป็นแสนน่ะ
น่าน่าเป็นไปได้ผมว่าประมาณแสนสองแสนแปด
raise ให้ขี้แตกอะ ace หกก็กลัว
all in
I'm all in โอ้โห all in สี่แสนแม่ง over pot มาก
โอ้
โอ้โหแบบ
ย คือแซมมี่ก็ตามคุณหมดตูดผมบอกเลย นี่เห็นไหม all in to call คือต้อง
โอ้โห
all in หมดหน้าตัก
ace หกอะ two pair แล้วทอมดีวานคือเอาความมั่นใจมาจากไหนว่าแบบ ว่าแซมมี่แบบ
ว่าแซมมี่จะหมอบให้
เออ ace หก
อุยัดแพงจัด
โอ้โห แต่ถ้าเป็นคุณสตังค์ ace หกทำไงครับ
ผมเหรอฮะ
โอ้โห เครียดชิบหายเลยนะ
พอได้ยินคำว่า in เมื่อกี้ผมคงหมอบไปแล้วฮะ
หมอไม่คิดเลยใช่ไหมฮะ
หมอบแล้วติ้ง
โอ้โห
ฝัดปะวะอะไรอย่างงี้ แต่คือ heads up คุณแบงค์ไม่ใช่มันจะฝัดไม่ได้ มันฝัดได้
ใช่
ถือสองใบฝัดได้
ใช่ครับ คือการเล่นสไตล์ของทอมดีวานผมต้องชี้แจงนิดนึงว่า การที่เขา aggressive หนักๆแบบเนี้ย ต่อให้คนมีดียังไงก็ต้องเครียด เพราะว่าบอร์ดอ่ะมันออกซ้ำสามไหนจะมี
เครียด
flush อีก
เดี๋ยวจะมีฝัดถูกต้อง
คือ มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ ดีวานอาจจะอาจจะเอาเจ็ดสามมาก็ได้แล้วมา bluff bluff เข้าสามสามสองใบหลัง
ถูก
ก็เป็นไปได้อีกอ่ะ
หรืออาจจะเป็นไพ่ง่อยๆหกสาม
ใช่
two pair สามเล่นต่ออีกแล้วเข้ามา
ใช่ ครับ
full house คราวนี้นำไปไกลเลย
ใช่
เขาไม่กลัวฝัดแล้ว
ถูก
ถูก
แล้วถ้าแซมมี่ตามไปคือพูดง่ายๆคือแทบหมดตูดอะครับ
ใช่ เพราะว่าเกม heads up เนี่ย
ใช่
คือมันคนคนส่วนใหญ่ก็คือเล่นทุกไพ่อะ
อ่าฮะ
เล่นทุกไพ่เพื่อดูบอร์ด แล้วค่อยเล่นต่อ
อืม
แทบจะไม่ค่อยมีหมอบ preflop กันเท่าไหร่
ถูกถูกเล่นสุดนะครับ โอ้โห
คือเอาไพ่ง่อยๆลงไปเล่นก่อน เพราะมันจะเข้าคู่ยาก ต่อให้ไพ่ใหญ่มันก็เข้าคู่ยากไง
เครียดอะครับ เครียดเลยอะ ace หกยังคิดนานอะโหคือตามไปถ้าแบบตามไปแล้วทอมดีวานแม่งเซตสามจริง
แล้วแล้วแล้ว
ๆ หรือว่ามี flush จริง ๆ นี่
ถูกหน้าหงายเลยนะ
โอ้โห
หมดตูดลุกออกจากโต๊ะเลยนะ
หมดตูดไม่มีตังค์ซื้อสบู่ล้างตูดเลยนะ
ใช่ ตูดแฉะกลับบ้านเลยโอ้เครียดผมบอกเลยว่าเครียด
โอ้โห เครียดแทนครับ เครียดแทนครับ
แต่
เจ็ดสามทอมดีวานผม
call ได้ไหมอ่ะคุณแบงค์ สมมติถ้าจะ call call ได้ไหม ถ้าจะถ้าแบบคิดจะ
คอ
call จะคิดด้วยอะไรอ่ะ คิดเข้าข้างตัวเองด้วยอะไรนะ
คือมันก็น่าคิดที่ว่าอยู่ดีๆทอมดีวานมันไม่จำเป็นต้อง all in over pot ขนาดเนี้ย เพราะว่า pot ข้างล่างมันแสนหกอะครับ
ใช่
แต่เขา all in แสนสี่แสนเจ็ดอะ
ใช่
มันแบบมันรุนแรงมากอะคือใจหนึ่งเขาว่ามันก็คิดได้สองมุมอะทอมดีวานต้องการแบบแดกทีเดียวหมดเลย
ถูกพลาดมาก็คือจบ
กับอีก ใช่กับอีกอันหนึ่งคือทำให้ทำให้แซมมี่คิดแบบนี้แหละ ว่าทอมดีวานอะต้องการกินมันทีเดียวหมดตูดทีเดียวเขาทีเดียวหมดตูด
ถูก
ใช่
ถูก
คือ ถ้าจะ call ก็แบบแม่งต้องใจนิดนึงอ่ะ
ต้องใจแข็งมากแล้วต้องหลอกตัวเองประมาณหนึ่งเลยแหละ
ต้อง จริงผมว่าต้องแบบ ต้องหลอกตัวเองว่าทอมดีวานแม่งแม่งบัฟอ่ะพูดได้คำเดียวว่าบัฟอ่ะ
ถูก
โหแต่มันเยอะมากครับแล้วแบบ
แล้วความนิ่งของเขาตอนที่เขา check call ที่เขา raise แล้วโดน re-raise แล้วเขา call แล้วพอพอ turn มาเขาก็ยังยัดต่อ
อ่ะฮะ
ใครไม่มาเช็คเหมือนแซมมี่นะเขารู้ว่าแซมมี่จะต้องเช็คเพื่อซื้อเพื่อซื้อริเวอร์
ใช่ ครับ
เขารู้เขาไม่เช็คเขายัดต่อ
คือไม่แสดงความอ่อนแอให้เห็นเลย
เขา image ต่อถูกเขาสร้าง image ต่อเขา aggressive ต่อ
ใช่ ใช่ครับคือเขา strong bet มากจนแบบมันก็มันเป็นไปได้ที่ดีวานจะมีจริงๆอ่ะ
ถูก เขาแค่มี flush ก็กินแซมมี่แล้วตอนเนี้ย
ใช่ฮะ
flush อะไรก็ได้เพราะฉะนั้นแซมมี่ถึงคิดหนักว่า อยู่ไหวหรือเปล่า
ใช่ครับ
หนึ่งในความคิดของแซมมี่ผมว่าน่าคิดว่าอาจจะคิดเข้าข้างตัวเองว่าแบบ
โอ้โห
ace กับ king kicker เป็น king หัวใจ queen หัวใจ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆไง เล่นไปเรื่อยเพื่อเล่นไปเรื่อยแล้วพอไม่เข้าปุ๊บ
ใช่
all in กะว่ากะว่า all in แล้ว bluff ให้แซมมี่หมอบไป
ครับ
แต่ว่าแซมมี่ก็จะ
อย่าบอกนะ
ก็จะ
อย่าบอกนะอย่างนี้ยังไม่เช็คอย่างนี้ยังไม่ได้หมอบนะครับ
ยังนะฮะยังนะฮะถ้าไพ่ต้องข้ามเขตเส้นนั้นมาก่อนเท่านั้นถึงจะหมอบแล้วเขาก็
ครับเขาแค่คิดคิดคิด เอายังไงแบบนี้
จะ
หมอบเรียบร้อยครับความไพ่หมอบครับยอม
จะ หมอ บฮีโร่คอยเรียบร้อย
เจ็ดสอง
โอ้ย showdown ด้วยคุณแบงค์
อุ้ย เปิดโชว์เจ็ดสองแบบนี้โหเป็นผมแม่งโคตรทิว
โอ้โอ้ sorry เลยฮะ
แซมมี่
คือคือทอมบอกขอ sorry เลยเมื่อกี้
โห
โอ้ทิวจริง
ปาดหน้าอู้ดูหน้าดิ เชี่ยด่าพ่อด่าแม่อยู่ในใจเลยนะ
เสียดายจัดจริง ใช่เหรอ
จริง
ขนาดนั้น
คือผมคือผมรู้เลยเป็นผมแบบเปิด โคตรทิวอ่ะ
โอ
คือนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจิตวิทยาที่เขาใช้นะครับคือเขาเปิด
้ ถูก
showdown เนี่ยเพื่อทำให้
ทิวในเกมต่อไปเล่นยากใช่
ให้แซมมี่ทิวเลยแล้วเกมต่อไปเขาจะแบบเล่นยากแล้วเขาจะ
และ เขาจะ image เขาจะ image
ถ้าเขาไม่โปรจริงเขาควบคุมสติตัวเองไม่ได้เลย
อีกแบบ เขาจะคิด image ของทอมอีกแบบหนึ่งแต่ไม่แน่หรอกคนคนนี้เขาอาจจะเอาไพ่ดีมาเล่นก็ได้
ใช่ ใช่โหดูหน้าครับ
โอ้ดูหน้าอุสตาอาฆาตด้วยนะเมื่อกี้ผมแอบเห็นแวบๆ
เครียด โหอย่างที่คุณต้องกลับไป ขายนี่เลยอะขายข้าวขาหมูเหมือนเดิมเลยครับเจออย่างนี้
ใช่ใช่ต้องกับข้าวของหมูคือในนี้เก็บตังค์ขายข้าวหมูมานะมาเล่นนะ
โอ้โห
เขาเหมือนคนขายข้าวหมูที่บ้านผมจริงนะ
โอ้โห ดีวานแม่งโคตรสะใจอะบอกเลย
แต่เขาองค์ลงจริงนะถ้าเมื่อกี้คือองค์ลงมีคนเจ็บแน่นอน
หน้าอย่างนี้เลย หน้าเออเออเงี้ยครับแต่สุดยอดครับแซมมี่ buy in มาเจ็ดแสนห้าครับ
ตอนนี้เหลือสี่แสน
โอ้โห loss ไปสี่แสนไม่ไม่ loss loss ไป
profit and loss ที่ติดลบสี่แสนเมื่อกี้
ติดลบสี่แสน
อ่าใช่ใช่
โอ้โห จุ้งครับ
ต้องไปครับ
จบไปแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมครับสำหรับเพื่อนๆนะครับอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับ
ใช่
hand
ถูก
นี้นะครับว่าเพื่อนๆคิดยังไงกับทอมดีวานเพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราอยากรู้มากเลยว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับทอมดีวานกับการที่เขาเล่น hand
คิดยังไง ถูก แซมมี่ด้วย อ่าแล้วก็แซมมี่ด้วย
การเล่นบัฟของเขาและแซมมี่ด้วย
ถูกทำไมแซมมี่หมอบทำไมแซมมี่ถึงไม่กล้าตาม
เนาะ ใช่ ใช่ครับเพราะเราอยากได้ความรู้ของหลายๆคนแล้วรวมถึงเพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับด้วยกันเองเนี่ยจะได้มาอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆแต่ละคนด้วย
ถูก คือพวกเราก็บอกว่าพวกเราไม่ได้เป็นโปรที่แบบเก่ง
ครับผม
ชนะทุก hand ไม่ใช่มันก็มีจังหวะมีวันที่เราอ่านพลาดวันที่
ไม่ใช่ครับ
bad day วันที่เราแย่เหมือนกัน แต่ว่าเราต้องมาศึกษาเรื่องพวกนี้แหละครับ
ครับ
ว่าทำไมเขาถึงคิดงี้ทำไมเขาถึงพัฒนาได้ถึงขนาดนี้
ใช่ ยิ่งเราดูเยอะยิ่งเราศึกษาเยอะเรายิ่งมีโอกาส
ต้อง
success ในวงการนี้ในโป๊กเกอร์เพื่อนๆที่ชื่นชอบโป๊กเกอร์
ใน way ใน way นี้ใช่ ถูกแล้วก็ผมเคยได้ยินคำพูดหนึ่งนะของนักโป๊กเกอร์มืออาชีพแล้วผมจำชื่อไม่ได้แล้วเขาบอกว่าเกมโป๊กเกอร์เนี่ยเป็นเกมที่เอาชนะกันโดยความผิดพลาดของอีกฝ่าย
เนาะ อืม
ใช่ หมายถึงว่า
คมมาก
ถ้าเกิดว่าเราเล่นดีแล้ว แล้วเขาก็เล่นดีด้วย มันก็ไม่ได้ไม่เสีย
ครับ
คือเขารู้เรารู้ แต่เมื่อไหร่ที่วันใดที่เขาพลาดอย่างเช่นถ้าเมื่อกี้ดีวานพลาดแซมมี่รู้ว่าดีวานบัฟดีวานโดน นี่คือความผิดพลาดที่ดีวานทำแต่ว่าแซมมี่ไม่รู้ไง
ครับ
ถูกไหม
ใช่
แต่ว่าแต่ถ้าเกิดว่าดีวานมีจริง ๆ นี่คือความผิดพลาดของแซมมี่ที่ call ดีวานไป
โอ้โห ลึกซึ้งมากครับ
นี่คือหมดพลาดทีเดียวคือหมดเลย
ใช่ครับ เมื่อกี้พลาดทีเดียวคือหมดจริงๆครับผม ลึกซึ้งมากครับ ผมไปเอาพลาสเตอร์แปะแผลหนึ่งนะครับ
ทำไมฮะ
คมกิ๊บเลือดสาดเลยฮะ
บาดจิ๊บ
ถึงใจนะครับ จบไปแล้วครับ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคร
สวัสัดีครับ
บ ฮู้ฮู้ตอนนี้เรามี ไลน์ แอดแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถทักทายสอบถามข้อมูลพูดคุยเล่นกันได้นะครับผมที่ แอท pokertubeth นะครับผมย้ำอีกทีนะครับ แอท pokertubeth ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบฝากกดไลค์และขออีกสักคนละหนึ่งคลิกที่ปุ่ม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปสนุกๆให้เพื่อนๆรับชมกันต่อไป ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ